สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็พิธีกรทั้งสองท่านเคยรู้สึกว่าอ้วนจะรู้สึกอึดอัดบ้างไหมคะถ้ารู้สึกอย่างนั้นดีเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มาดามมีเรื่องราวที่จะพูดถึงวิธีการลดพุงลดความอ้วนในภารกิจพิชิตพุง แล้วก็ยุทธการลดหวานมันเค็มที่จะทำให้เราอ้วนได้ค่ะค่ะวันนี้ดิฉันมีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยและให้ความรู้เรื่องนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้สุขภาวะค่ะ คุณเบญจมาภรณ์จันทรพัฒน์หรือคุณอุ๋มนะคะ ส่วนอีกท่านนะคะ ท่านเป็นผู้บริหารโครงการนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้สุขภาวะค่ะ คุณรุจิราเจริญยิ่งค่ะ หรือคุณลุลาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ยเราให้ความสำคัญเรื่องภาวะโภชนาการ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยภาวะเรื่องโรคอ้วนเนี่ยมันไม่ได้มาเกิดมาจากการติดเชื้อ
ค่ะ
แต่มันมาจากการที่เกิดจากการบริโภค
มาจากปากเราเองนะ
ใช่ ซึ่งเป็นการบริโภคนิยมอ่ะเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ
เวลาเราอยากจะทานอะไรเราก็ง่ายมากเลยใช่ไหมคะไปทำข้างถนนเนี่ยมีทุกอย่าง
ค่ะ เรากินทุกอย่างนะ
ใช
นี่อ้วนขึ้นอย่าโทษใครโทษปากกับใจที่ไม่แข็งพอ
่ ถูกต้องค่ะ
เรามีกิมมิกนะโอ้โหต้องถือภาพนี้ไว้ตลอดเวลา
อย่างที่ต้องถามอะค่ะว่าวันนั้นตอนเช้าเนี่ยทานอะไร
ส่วนมากจะเป็นเบาๆนิดนึงโจ๊กกาแฟเย็นอะไรพวกนี้ค่ะ
ใช่ไหมคะ แค่โจ๊กอย่างเดียวเนี่ยค่ะถ้าเราทานโจ๊กที่เป็นโจ๊กสำเร็จรูปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ตัวโซเดียมเนี่ย ถ้าทานแล้วเนี่ยทั้งวันก็ไม่ต้องทานอะไรละ
จริงๆเป็นอาหารเบานะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาเขาผสม
อ๋อ
ส่วนใหญ่เนี่ยขณะนี้เนี่ย
มีซอสมีอะไรต่ออะไรใช่ไหม
ด้วยชีวิตการเร่งรีบของเรา
ค่ะ
เราก็จะต้องซื้อใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ประกอบอาหารเองเพราะฉะนั้นการที่เราซื้ออาหารเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีพวก
ค่ะ
เกลือน้ำตาล
โซเดียมอะไร
ไขมันครบทุกอย่าง ถ้าเราเริ่มจากตัวเราเองนะคะ
อ่า
ดูแลตัวเราเองก่อนเนี่ย เพราะว่าเราคงไปห้ามบอกว่า
ค่ะ
อันนี้ไม่ให้ขาย อันนั้นไม่ให้ขายคงไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรารู้จักเลือกใช่ไหมคะว่าอาหารประเภทไหน
ค่ะ เออ ค่ะ
ที่เราควรทาน เราบอกว่าไม่ควรทานน้ำตาลเกิน 4 ช้อนชาต่อวัน
ต่อวันจริงๆมื้อหนึ่งก็ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะว่าอาหารที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็กลางวันถามเลยไหมกลางวันเนี่ยกินอะไรบ้างปกติมันอยากให้สดชื่นไงร่างกาย
ใช่
fresh ก็นี่ชาเขียวเลยค่ะ
โอ้โห
ม
ของโปรีดเลย
อันนี้ไม่อ้วนมากใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่า
ถ้าใส่เนี่ยไข่มุกด้วยก็จะเลิศเลย
โอ้โหอร่อยมากเลยค่ะพี่
ใช่ค่ะ
นะคะ
มาดูเลยใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้เมนูอะไรโอ้โหป๊อปคอร์นกับเฟรนช์ฟรายนะคะเดี๋ยว
ข้าวโพด
ทำไมใช้แรงงานคนท้องคะเนี่ย
ต้องบอกว่านี่แหละค่ะ ผลพวงจากการบริโภค
ท้องกี่เดือนแล้วคะ
ที่จริงหนูไม่ได้ท้องนะคะ
ไขมันทั้งนั้น
อย่าเข้าใจผิดนะคะหนูอ้วนลงพุงค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นไรคะ อ้วนลงพุงเฮ้ยแล้วยังไงถึงอ้วนได้แขนขาก็ยังไม่ได้ใหญ่อะไร
เพราะว่าหนูกินพวกนี้นี่แหละค่ะพี่
จริงเหรอที่หนูถือมาให้นี่ก็คือหนูกินอย่างนี้มาใช้เวลาเท่าไหร่ถึงได้พุงโตขนาดนี้คะ
ใช่ค่ะ หนูกินประจำ 1 ปีเต็มๆค่ะ
1 ปีเลยนะคะโอ้โหหนูน้องรีบไปลดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะว่า
ค่ะอันนี้นี่อะไรเอ่ยเมนูอะไร
เนี่ยค่ะ ในหนึ่งจานที่เราเห็นเนี่ยนะคะว่าเป็นข้าวโพดกับมันฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็คือ
เดี๋ยวให้น้องสองคนไปนั่งพักก่อนดีกว่าไหมคะจะได้แบบออกกำลัง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กาย ฟิตเนสหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาเสิร์ฟใหม่ต้องผอมแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
รวม ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อัน
ก็เราจะได้เห็นนะคะเนี่ยค่ะทั้งหมดที่เราทานเนี่ย
นี่อะไรคะ ฮะ
ทั้งตัว มันฝรั่งป๊อปคอร์นแล้วก็ตัวเฟรนช์ฟรายที่เราทานเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะอันนี้ชอบ
อร่อยใช่ไหมคะ
ใส่เกลือหน่อยนะคะ แล้วก็จิ้มซอส
เนี่ยค่ะ มีน้ำตาลอยู่เยอะมาก
อ๋อนี่คือน้ำตาลทั้งสองถ้วย
หมดเนี่ยค่ะเนี่ยคือน้ำตาลของอันนี้นะคะคิดดูนะแล้วก็น้ำมันที่เกิดขึ้นจากการทอดการอบเท่านี้
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ
ปกติน้ำ
โอ้ยนี่แค่จานเดียวเหรอคะ
ไขมัน ใช่ค่ะทีนี้ลองคิดดูว่าที่จริงที่เราบริโภคไปเป็นยังไงแล้วยังมีเกลือด้วยใช่ไหมคะเกลือเนี่ยปกติก็1ช้อนชาต่อวัน
โอ้โห ค่ะ เกลือนี่ไม่น่าจะมีผลต่อความอ้วนใช่ไหม
แต่ไม่มีผลค่ะแต่มันจะมีผลต่อโรคเช่นโรคเกี่ยวกับโรคไตความดัน
โรคไตอ๋อกินมาก
ทำไมคนที่เป็นความดันถึงต้องลดอาหารเค็มมากนะคะ
อ๋อมีส่วนเป็นโรคทั้งนั้นเลย
นอกจากนี้เมื่อกี้ชอบทานชาเขียว
ใช่ค่ะชาเขียวอร่อยดี
นั่นหนึ่งอันนี้เป็นตัวแทนของชาเขียวนะคะมีน้ำตาลอยู่เท่านี้ละ
โอ้โห
คิดดูเนี่ย
นี่มันก็หลายแล้วนะเนี่ย
นี่มันเกิน 4
หลายช้อนแล้ว
ประมาณ
ช้อนแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
กี่ช้อนนะคะ
มัน6ถึง 10 แล้วค่ะ
หกโอ้โหเยอะจัง
แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น
น้ำดำ
น้ำอัดลม
โอ้โห
น้ำตาลเท่านี้
ก็ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงกัน
แต่ว่าทั้งสองอย่างไม่ดีทั้งต่อสุขภาพทั้งนั้นเลย
ไม่ดีใช่ค่ะ
ข้าวขาหมูทานไป1จาน
ค่ะ
คุณต้องวิ่ง8กิโล
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
โอ้โหแล้วถ้าไม่วิ่งก็คือจะอ้วน
ใช่มันก็สะสมอยู่ค่ะแล้วก็เข้าใจ
โอ้โห ชีวิตประจำวันเราอาหารจานเดียวนี่มาถนัดเลยเพราะว่าเราก็รีบเร่งในการทานแล้วก็อาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆที่เราได้ทานนะ
ใช่ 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 ใช่ค่ะค่ะ
ก็แหล่งสะสมของไขมันแล้วก็อย่างที่เป็นโรคไต
ใช่
ใช่ค่ะ
คือโรคต่างๆนี่มาจากการทานทั้งนั้นเลยเนาะ
ทั้งนั้นเลยค่ะอย่าง
มาจากตัวเราทั้งนั้น
ค่ะ
เช่นที่เราทานง่ายๆเลยหมูปิ้งโอ้โหไม่
เลย
เช้านะ
เห็นจะอ้วนเลยไม่ทานมัน
ข้าวเหนียว
แต่ตอนที่เขาหมักหมูอ่ะ
อ๋อมันซึม
ใส่ทั้งเกลือใส่ทั้ง
ซอส
ซอสซีอิ๊ว
น้ำตาล ซอสครบแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องทานอะไรแล้ววันนี้
แต่ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าได้ดูรายการเราตั้งแต่ต้นจนจบน่าจะรู้นะคะว่าเราจะถามอะไรต่อไปเพราะวันนี้เรามีเสื้อมาแจกด้วยใช่ไหมคะช่วยกางนิดนึงนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับที่วิทยากรทั้งสองท่านใส่นะคะถามอะไรดีคะคุณอุ๋มถามอะไรดี
ก็เอาไปง่ายๆแล้วกันนะคะก็คือว่า วันหนึ่งเนี่ยเราน่าจะต้องเราต้องการน้ำตาลสักกี่ช้อนชา
ค่ะ
นะคะ
โอ้โหง่ายมากนะคุณผู้ชม
คำตอบ ง่ายมาก
ถ้าจะติดตามรายการตั้งแต่ต้นนะคะไม่ยากเลยนะคะเพราะว่ามาดามจำได้แล้วเล่นเกมได้ด้วยได้ไหม <laughs> เพราะว่ารู้เลยนะคะว่าควรจะทานกี่ช้อนชานะคะเพราะว่าจริงๆทานมากเกินไปแล้วต้องออกกำลังกายจะต้องเบิร์นจะต้องเอาเขาทิ้งไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่ได้ความรู้มากมายทั้งที่เวลาสั้นๆนะคะต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมและคุณพิธีกรทั้งสองท่านรู้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าต่อไปเราจะทานอะไรเนี่ยเราต้องระวังอะไรบ้างและต้องศึกษาหาความรู้ยังไงบ้างจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะถ้าเราใส่ใจแล้วก็จะรู้ว่าเราควรหยิบอะไรเข้าปากแล้วก็ควรออกกำลังกายด้วยค่ะ